ท่านที่เป็นผู้ใหญ่นั้น ไม่ใช่ความหมายว่าคนแก่ที่มีผมหงอก แถมมีร่างกายค่อมไป มีหนังเหี่ยว มีหนังย่น อย่างนี้ องค์สมเด็จพระทศพล เรียกว่าคนแก่เปล่า สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธขอนำเข้าสู่เรื่องราว เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ พระละกุณฑกะภัททิยเถระ ผู้ใหญ่ในทางธรรม ก่อนจะไปรับฟังฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ ผู้ใหญ่ในทางธรรม ซึ่งหมายถึงพระละกุณฑกะภัททิยเถระ หลวงปู่ได้กล่าวไว้ว่า ต่อไปนี้ขอนำเรื่องราวขององค์สมเด็จพระชินวร ที่ตรัสเพื่อเป็นประโยชน์แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทมาเล่าสู่กันฟัง ฟังแล้วจะจำหรือไม่จำก็ตามใจ จำแล้วจะปฏิบัติตามหรือไม่ปฏิบัติตามก็ตามใจ ใครอยากทุกข์ก็เกาะขันธ์ห้าต่อไป ใครไม่อยากทุกข์ก็ละขันธ์ห้าเสียก็แล้วกัน มันก็หมดเรื่อง เป็นอันว่าเนื้อความตามพระบาลีมีอยู่ว่า เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับอยู่ในเขตพระเชตวันมหาวิหาร พระองค์ทรงปรารภพระละกุณฑกะภัททิยเถระ ตรัสพระสัทธธรรมเทศนาไว้ว่า เอเตนะเถโร โหติ เป็นต้น ความพิสดารมีอยู่ว่า วันหนึ่งเมื่อพระเถระนั้นไปสู่ที่บำรุงของพระศาสดา พอหลีกไปแล้วบรรดาภิกษุที่อยู่ในป่าประมาณสามสิบรูป ท่านใช้คำว่าประมาณ อย่าไปยันว่าสามสิบรูปตรง ท่านใช้ศัพท์ว่าประมาณสามสิบรูปนี่ เป็นถ้อยคำของพระอานนท์ พอมาถึงก็ถวายบังคมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จพระศาสดาทอดพระเนตรเห็นอุปนิสัยแห่งความเป็นอรหันต์ของบรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นแล้ว สมเด็จพระประทีปแก้วจึงได้ตรัสถามปัญหาว่า ภิกขเว ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย พระเถระองค์หนึ่งไปจากนี้พวกเธอเห็นไหม บรรดาภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่า ภันเตภควา ข้าแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ พระพุทธเจ้าข้า บรรดาพวกข้าพระพุทธเจ้าไม่เห็นพระพุทธเจ้าข้า สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดำรัสว่า พวกเธอเห็นพระเถระนั่นมิใช่หรือ บรรดาภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลว่า เห็นสามเณรรูปหนึ่งเท่านั้น พระเจ้าข้า สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่า ภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นั่นไม่ใช่สามเณรนั่นเป็นพระมหาเถระ บรรดาภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า เธอยังเป็นเด็กเล็กนักนี่ พระพุทธเจ้าข้า ทำไมจึงเป็นพระมหาเถระได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงตรัสว่า ภิกขเว ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เรียกเถระ คำว่าเถระนี้ก็แปลว่าพระผู้ใหญ่ จำให้ดีนะ เถระไม่ใช่แปลว่าเถร ไอ้เถรนี่มันสองเถร ถ้าหากว่าเถระ สระแอ ถอถุง รอเรือ เขาแปลว่าผู้ใหญ่ แต่ถ้าเถนะ สระแอ ถอถุง นอหนู เขาแปลว่าหัวขโมย จำไว้ด้วย แปลไม่เหมือนกัน ฟังคำว่าเถระ เถระ ทราบว่า พระผู้ใหญ่ ท่านผู้นั้นเป็นผู้ใหญ่ องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เรียกว่าเถระ เพราะความเป็นคนแก่ เพราะสักแต่ว่านั่งบนอาสนะของพระเถระ นั่งบนอาสนะของพระเถระหมายถึงว่านั่งข้างหน้าเขา ชนผู้ใดแทงตลอดสัจจะทั้งหลายแล้ว ตั้งอยู่ในความเป็นผู้ไม่เบียดเบียน มหาชนผู้นี้เรียกว่าเถระ เมื่อพระองค์ตรัสดังนี้แล้ว ได้ตรัสบาทพระคาถาว่า บุคคลใดได้ชื่อว่าเป็นเถระ เพราะมีผมหงอกบนศีรษะ นี่พูดภาษาไทยดีกว่า บุคคลได้ชื่อว่าเป็นผู้ใหญ่ เพราะมีผมหงอกบนศีรษะ หรือผู้มีวัยแก่รอบแล้ว เราเรียกว่าแก่เปล่า จำให้ดีนะ ชนผู้ใดมีสัจจะ ธรรมะ อหิงสา สัญญมะ และทมะ ผู้นั้นแหละเป็นผู้มีมลทินเป็นอันคายแล้ว เป็นผู้มีปัญญา เรากล่าวว่าเป็นเถระ เป็นผู้ใหญ่ นี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาตรัสว่า ท่านผู้เป็นเถระนั้น ท่านที่เป็นผู้ใหญ่นั่น ไม่ใช่ความหมายว่าคนแก่ที่มีผมหงอก แถมมีร่างกายค่อมไป มีหนังเหี่ยว มีหนังย่น อย่างนี้ องค์สมเด็จพระทศพล เรียกว่าคนแก่เปล่า คือแก่แต่ว่าไม่ได้มีประโยชน์ สู้แก่มะพร้าวไม่ได้ มันยิ่งแก่มันยิ่งมัน และก็องค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงกล่าวว่า คนที่จะเป็นผู้ใหญ่ก็คือคนที่มีสัจจะ สาธุชนทุกท่านครับ เรื่องราวของพระรกุณฑกะภัททิยเถระ ซึ่งได้กล่าวถึงในหัวข้อผู้ใหญ่ในทางธรรมนั้น เป็นพระอรหันต์สมัยพุทธกาล และเป็นหนึ่งในพระอสีติมหาสาวก แปดสิบ องค์สำคัญของพระพุทธเจ้า ท่านมีชื่อเดิมว่าภัททิยะ เกิดในตระกูลเศรษฐีที่เมืองสาวัตถี แต่เนื่องจากมีรูปร่างเตี้ยค่อม จึงถูกเรียกว่า รกุณฑกะภัททิยะ ซึ่งหมายถึงภัททิยะผู้เตี้ย เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ เกี่ยวกับเรื่องราวพระลกุณฑกะภัททิยเถระ ผู้ใหญ่ในทางธรรม ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณสาธุชนทุกท่านที่รับฟัง